ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านอ่ะก็ถึงเวลาขึ้นกุ้งนะครับผมขึ้นสี่โมงเย็นวันนี้อันนี้ผมก็เอารถลาก อ่าเครื่องไม้เครื่องมือมาเนาะนี่เอาไม้ไผ่มานะครับมาดูกันสักแป๊บหนึ่งเนาะ
ตัวตัวแล้ว
มากน้อยก็อยู่ในแค่ในเนี้ยนะครับ อืม เรียบร้อยนะครับ
เอาเปล่าขาว
ดูตัวแป๊บนึง
เอออ่ะเอ๊ะ
ในกำการเนาะ ระยะเวลาที่ครบเทอมพอดีนะครับสามเดือนเนาะก็ผมก็จะวิทย์กุ้งวิทย์วิทย์ปลาประมาณนี้นะครับ นะครับช่วงนี้ก็เป็นการวิทย์กุ้งวิทย์ปลาไปเนาะ เดี๋ยวก็ต้องมาจับกุ้งลูกนี้นะครับเนี่ยลูกลูกลูกที่ผมยกยอเมื่อกี้เนี่ยนะครับ อ่ะแต่ว่าลูกหน้ากระต๊อบ มีลูกนี้ก็ลูกนู้นดูนะครับว่าผมจะขึ้นลูกไหนก่อนเนาะมีสองลูกเนี่ยเดี๋ยวก็รู้นะครับผมจะขึ้นลูกไหนก่อนเดี๋ยวขอดูเวลาก่อนนะครับนะครับเพราะว่า มันทำให้ประหยัดได้นะครับเพราะว่าเราวิ่งน้ำเรื่อยๆเนี่ย วิ่งน้ำเรื่อยๆน้ำเต็มปากท่อสูบน้ำเนี่ยมันก็จะประหยัดน้ำมันได้นะครับ ไม่ไม่ต้องรีบอะไรเนาะนะครับจะไปเดี๋ยวไปดูของทพรเลยอยู่ปากทางนะครับ มาผมอยู่บ่อทิพรอยู่นะครับ เอฟ ซี ดูเนาะ ถังน้ำ เครื่องวิ่งน้ำลอยๆอยู่ สิบโมงวันนี้นะครับอีกสักแป๊บหนึ่งก็ รถก็จะมา นี่บ่อประมาณ สามไร่สี่ไร่ทั้งขั้นบ่อด้วยสี่ห้าไร่ครับ ทั้งขั้นบ่อด้วยเนาะพื้นพื้นบ่อจริงก็น่าจะ สามไร่ประมาณนี้เนาะสามไร่สี่ไร่ เห็นรอบๆตอนนี้ต้นปาล์มบ่อผมนะครับนี่เนาะบ่อผมก็เป็นอย่างนี้เป็นต้นปาล์ม แล้วก็เมื่อกี้ยกยกยอลูกนู้นมานะครับของผมสองสองลูกข้างในนู้นนะสองลูกข้างในนู้นนะครับก็จะขึ้นประมาณสี่โมงวันนี้นะครับ กลับมา ก็จะเห็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ไปดูบ้านก่อน มันประมาณนี้ วิ่งได้สบายไม่แห้ง มุดมุดใต้ท่อมานะครับมุดลอดใต้ท่อมา ก็มีกุ้งกระโดดบ้างป้องแปงป้อง กุ้งขาวผมนะครับแต่ว่าแกโตกว่าเนาะโตกว่าของผมนะครับ กุ้งขาวโตกว่าของผม เนี่ยเห็นไหมเห็นกระโดดเนาะเนี่ยตอนมันกระโดดอ่าเดี๋ยวจะซูมดูชัดๆ ตรงนี้เป็นตรงนี้เป็นตูดท่อนะครับ จังหวะเขาถ้ามีกุ้งขาวมันก็จะกระโดดแบบนี้นะครับ ก็ สิบโมงวันนี้แห้งนะครับก็น่าจะเริ่มจับตั้งแต่เก้าโมงอะเนาะ นะครับตอนนี้นู่นครับดวงอาทิตย์ สิบโมงนะครับ แพเอาสิบโมงก็วิทย์แห้งประมาณสิบโมงนะครับ อ่ะผมก็จะมาประมาณนี้นะครับเพราะว่า ตีแต่ว่าผมมีสักสามลูกนะบ่อนะเพราะว่าอ่ามาวิทน้ำให้แกเนาะวิทน้ำให้ที่พรก็คิดแกแค่ห้าหกร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทแล้วแต่แกได้กุ้งมากกุ้งน้อยนะครับ ก็ใกล้ๆบ้านก็ช่วยเหลือกันไปประมาณนี้นะครับ ก็แกก็ซื้อลูกกุ้งผมลงด้วยเนาะประมาณนี้นะครับก็ใช่ อ่ะเนี่ยครับมีเป็นนกเป็ดสองตัววิ่งกวดกัน นู่นสองตัวก็วิ่งกวดกันไปนู่นนกเป็ดนกนกอ่าบ้านผมเรียกไอ้ นกเป็ดผีเนาะบ้านนี้เขาเรียกนกเป็ดผีกันนะครับนกเป็ดเล็กๆ อ่าเนี่ยคือถ้าน้ำไว้ไหวไง เอฟ ซี ดูเนาะถ้าถ้าน้ำไว้ไหวแบบเนี้ยมันมันมันมีกุ้งนะครับ เอฟ ซี ดูเนี่ยเนาะเนี่ย คือจะมีน้ำไว้ไหวเงี้ยเนาะ คืออันนี้อันนี้ไม่ใช่ปลานะครับนะครับไม่บอกเลยไม่ไม่ใช่ปลานะครับเป็นกุ้งกำกามนะครับ เขาขยับตัวจากในหลุมครับที่นอนกบตัวเมียอยู่นะครับ ธรรมดาเนี่ยมันมันนอนกบตัวเมียอยู่นะครับเพราะว่าพอมันขยับตัวปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นน้ำแบบนี้นะครับแล้วก็จะค่อยๆเดินลงไปเรื่อยๆเดินลงไปเดินไปจนหาท่อผมนู่นนะครับเนี่ยต่อไอ้มดแดงเดินมาเนี่ย ไอ้มดแดงมันก็ชอบตามมาแบบเนี้ยเฮ้ยมาทำไมวะ เดี๋ยวเขากัดเอานะไปกลับ มึงไปไหน ฮะไหนดูดิหน้าตาเนี่ยมันไปมุด มันไปมุดรถมาเลย มอมน้ำมันเครื่องเนี่ย ไอ้นี่ มาคือเห็นต้นปาล์มต้นไกลๆผมนู่นไหม ของผมนี่ เฉพาะผมทำคันบ่อผมนี่หมดมาเป็นหลายแสนนะครับสองสามแสนเนาะไอ้หลอดน้ำนะครับน้ำผมไม่เคยขาดนะครับ เอฟ ซี ท่านนะครับ ของผมบอกเลยว่าไม่มีแรงนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูตอนวิทย์แห้งหรือตอนปูอวนหรือตอนจับกุ้งกันเลยเนาะนะครับเสียเวลานะครับอ่ะก็เบาเครื่องก่อน เอฟ ซี เนาะดูนะครับ ปูอวนก่อนนะครับมีกุ้งหรือไม่มีกุ้งก็ต้องปูอวนก่อนเนาะนะครับ เพื่อได้จับน้อยสุดนะครับสามคนสี่คนห้าคนหกคน แขกประมาณหกคนของผมเอาแปดคนนะครับ ผมจะใช้แขกเยอะนะครับเพราะว่าผมจะไม่ลงเลยนะครับตัวผมเองมันไม่ลงไม่ลงเลนเลยนะครับนะครับ จะยืนคุมท่ออย่างเดียวถ้าเป็นของผมนะนะครับ มันวิ่งน้ำไม่ออก โอเค อ่ะวิ่งน้ำต่อได้นะครับ ลงไฮดรอลิก รอรถก่อนนะครับ มามาแล้วนะครับ รถแพมาแล้วเนาะ น้ำก็วิทย์ไว้อยู่แค่นี้เดี๋ยวผมจะเร่งน้ำต่อ มากน้อยก็อยู่ในแค่ในเนี้ยนะครับ มากน้อยอยู่แค่นี้แหละ ตักขึ้นมาเรื่อยๆ
เลือกกันไว้เอาเดี๋ยวเอา ก็แต่งเจ๊มาอ๋อไอโมมั่ง
มาดูหลุมนี้มั่ง ดูคนล้าง ทิศโทรศัพท์ในรถ อ่ะเรียบร้อยนะครับ เออเอาเชือกเอาเชือกมัดไว้นั่นนะนะเดี๋ยวไปมัดผมต่อ เออเอาเชือกพันไว้นั่นแหละ จะลงท่อนะครับต่อไป กุ้งฝอยเยอะนะครับแกเนาะ มันรั่วตรงโน้นไอ้ที่เห็นไหมตรงโน้นอ่ะตรงมือผมน่ะมันรั่วคันบ่อรั่วนะครับเนี่ยกุ้งฝอยเข้าตรงนั้นน่ะ เนี่ย ตรงนั้นนะครับ ตรงเนี้ยกุ้งฝอยเข้า อ่ะเสร็จแล้วก็จะถอยพี่ผมต่อเลยเนาะครับ ไม่ไกลประมาณนี้ เรียบเรียบร้อยหมดนะครับ เรียบร้อยนะครับ หมดเหลือแต่กุ้งฝอย เอฟ ซี เนาะเนี่ยเรียบร้อยทั้งบ่อ ไม่ไม่ไม่ค้างด้วยนะข้างบนข้างบนนี่ก็ลงมาหมดครับแดดมันร้อนนะมันลงมาหมดทุกทีมจะเราอยู่เป่งตรงนั้นนะครับนะ อ่าทุกทีมแกจะอยู่เป่งตรงนั้นนะครับตอนนี้น้ำมันร้อนมันลงมาหมด ก็เรียบร้อยไม่มีอะไรเสร็จ ต่อไปไปวิทย์ผมต่อเลยเนาะ เดี๋ยวผมดูเวลาก่อนนะครับว่าผมจะวิทย์บ่อลูกไหนนะครับผมสี่โมงเย็นนะครับวันนี้นะครับ